มาแล้วค่ะวัยรุ่นเข็มสองค่ะ วันนี้พาน้องมีตังมาค่ะ มาฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะ เป็นช่วงรออยู่ถึงคิวแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ คุณหมอเรียกแล้วนะคะ ให้เข้าไปนี่ค่ะ รับบัตรคิวเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็จะไปต่อรอคิวซักประวัตินะคะ นี่เลยค่ะ รอคิวอีกหนึ่งคิวก็จะถึงแล้วค่ะ ซักประวัติเรียบร้อยก็เอาเอกสารไปยื่นโต๊ะต่อไปค่ะ แล้วก็นั่งรอค่ะ ที่นี่ดีมากมีการ์ตูนให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆก็ชอบค่ะ ไม่ไม่แออัดนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปไปนั่งรอจุดที่จะพร้อมฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เขาจะเรียกเป็นช่วงละประมาณสิบคนค่ะ นี่ค่ะ นั่งรอกันอยู่ค่ะ นั่งดูการ์ตูนไปรอไปคุณหมอก็จะให้เปิดหัวไหล่นะคะ หัวไหล่รอสำหรับฉีดวัคซีนค่ะ เจ้านี่ค่ะ เขาลุกกันหมดแล้ว ลุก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 เพื่อฉีดอันนี้นั่งเพลินค่ะ ดูการ์ตูนเพลินค่ะ น้องมีตังค์นี่ เดี๋ยวก็ถึงคิวนี่ ตอนนี้ฉีดแล้วค่ะ ไม่ร้องไห้ค่ะ กลัวแต่ไม่ร้องไห้ ตอนนี้เขาก็จะปั๊มพัก สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นเขาก็จะให้เด็กๆออกกำลังกาย คือยืดแขนดูสิว่ามีอาการผิดปกติอะไรไหม ยกแขนทั้งสองข้าง ยกแขนทีละข้างอะไรเงี้ย ทดสอบค่ะ ว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วทุกคนมีอาการผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ พอฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เด็กๆทานน้ำ จิบน้ำ กินน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็งดให้เด็กออกกำลังกายประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ อันนี้น้อง น้องตรวจสอบสมรรถภาพตัวเองเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นี่ค่ะ คุณหมอก็จะอธิบายว่างดออกกำลังกายหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วกลับไปวันนี้ให้นอนพักผ่อนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วเข็มที่สองนะคะ ส่วนเข็มแรกน้องฉีดประมาณต้นมีนาคมค่ะ นี่ค่ะ กลับบ้านได้แล้ว เย้ แม่ถามน้องก็จะอาการปกติดีนะคะ ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ ถ้าไงฝากกดติดตามกิจกรรมของเด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ